สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมดรพัฒน์โกโก้จากบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ได้มายืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านอาจารย์เกษมต่ายเกิด ซึ่งท่านอาจารย์เกษมต่ายเกิดเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ สอนอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ท่านเกษียณอายุราชการตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ไว้ ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการประมาณ 2-3 ปี ท่านปลูกไว้ประมาณช่วงปี 61 นะครับ และตอนนี้ผลผลิตเริ่มออก ผมจะมาแนะนำนะครับว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 วิธีการเก็บผลผลิตนั้นเป็นอย่างไร ขอแนะนำก่อนนะครับว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์มาจากท่านรองศาสตราจารย์ดรสรรละอองศรีเป็นผู้ค้นคว้าวิจัยพัฒนาสายพันธุ์ จนได้เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูง เมล็ดแห้งสะอาดมีกลิ่นหอมหมักแล้วมีกรดต่ำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอม นี่คือลักษณะเด่นและอัตลักษณ์ของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ให้ผลดกผลใหญ่นะครับ เรามีสายพันธุ์ที่ชัดเจน แล้วก็มีผู้วิจัยที่ชัดเจน โดยท่านรองศาสตราจารย์ดรสรรละอองศรีสาขาไม้ผลคณะผลิตกรรมการเกษตรจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ สายพันธุ์ของท่าน ชื่อว่าโกโก้พันธุ์ IM1 ได้ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรแล้ว และส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี 41 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน และเราจะมาดูผลสุกที่เราควรจะเก็บแบบไหนเก็บอย่างไร ผลจะมีสีม่วงกับผลจะมีสีเขียว สีม่วงได้บอกไปแล้วนะครับว่าลูกแก่ผลสุกจะเก็บช่วงที่เขามีผลสีส้มเข้มๆเลย แต่ตอนนี้ผลสีเขียวเรามาดูนะครับ ผลโกโก้สีเขียวนะครับของสายพันธุ์ IM1 อันนี้เป็นผลสีเขียวนะครับ เวลาเราจะเก็บนะครับ ลูกสังเกตที่ลูกนะครับว่าเขามีลูกสีเหลืองเข้มๆมันก็จะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่กับผลสีม่วงนะครับ ลูกสุกประมาณ 95 ถึง 100% ให้สุกเต็มลูกแบบนี้เราจะเก็บ เดี๋ยวเราจะเก็บนะครับ นี่การพัฒนาเป็นผลสุกผลแก่เขาพัฒนาตั้งแต่เริ่มติดดอกแล้วก็ เป็นผลสุกผลแก่จนเก็บได้ใช้เวลาประมาณ 120 วันถึง 150 วันหรือประมาณ 4-5 เดือนนั่นเอง อันนี้เป็นผลสุกที่ควรจะเก็บได้แล้วนะครับ นี่เป็นผลสุกเนี่ย 95% อย่างนี้ก็เก็บได้ ถ้ายังสุกไม่เต็มที่นะครับ ยังมีสีเขียวปนลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้ามีสีเขียวปนอย่างนี้ อาจจะยังไม่เม็ดจะไม่สมบูรณ์นะครับ เวลาไปเข้าโรงงานหมักแล้วเม็ดอาจจะยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ขอให้เป็นผลสีเหลืองแบบนี้เลย ผลสีเขียวพัฒนาเป็นผลแก่แล้วจะออกมาเป็นสี เหลืองเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ หลายวันแล้วนะครับที่ท่านอาจารย์เกษมไต่เกิดได้บอกว่าให้เข้ามาตรงนั้นฝนตกนะครับ ก็ยังไม่เก็บ ถ้ายังไม่เก็บก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็ให้เขาอยู่บนต้นแบบนี้ ก็ให้สุกไว้ 100% เลยก็ไม่เป็นไร นี่คือผลสีเขียวนะครับ เขาพัฒนาเป็นผลแก่ผลสุกจะออกเป็นสีส้ม สีเขียวเวลาพัฒนาเป็นผลแก่ผลสุกแล้วจะออกเป็นสีเหลืองเข้มๆแบบนี้เลยครับ เหลืองแก่เลยเหลืองเข้มเลยนะครับ แบบนี้เก็บได้หมดเลยนะครับ นี่ผลเขียวพัฒนาเป็นผลแก่ผลสุกจนเก็บได้จะผลจะสีเหลืองเข้มแบบนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะการเก็บโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับ ผลสีม่วงกับสีเขียว เวลาเก็บแล้วเราจะเก็บช่วงไหนอย่างไรก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้ดู ได้ไป ในสวนของท่านผลที่เตรียมจะสุกแล้วสุกแล้วแก่จะเก็บช่วงไหนอย่างไรนะครับ ก็ต้องฝากพี่น้องเกษตรกรไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เกษมตายเกิดเจ้าของสวนนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนั้นนะฮะอยู่ข้างหลังกำลังพยายามเก็บ ผลโกโก้สุกอยู่บางส่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บผลสุกนะครับ ทั้งหมดเลยในสวนนี้นะครับ คลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สอบถามเพิ่มเติมดูข้อมูลแล้วนะครับ สนใจจะปลูกโกโก้ติดต่อประสานงานได้โดยตรงกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ดร.พัฒน์โกโก้ 095-557-2797 ครับ ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ